สวัสดีครับนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Sword of Convallaria นะครับ โดยวันนี้เราจะพูดถึงไพ่ tarot ทั้งหมดที่อยู่ในเกมนะครับ โดยไพ่ tarot เนี่ย เป็นหนึ่งในของสวมใส่อีกอันหนึ่งในช่องที่ สาม นะ โดยแต่ละไพ่ tarot เนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างกันไปแต่ละอันนะ เพราะฉะนั้นทำให้ตัวละครที่ใส่ไพ่ tarot เนี่ยก็จะเปลี่ยน build ไปได้เลยตามไพ่ tarot ที่ใส่ไปฮะ โดยพออัพถึงเลเวลหกสิบเนี่ยก็คือไอช่องสุดท้ายเนี่ยมันมีโอกาสอยู่ถ้าเกิดเป็นสีรุ้งนะ มันจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของไพ่ tarot อยู่หรือไม่ก็เพิ่มเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างเข้าไปนะครับ โดยไพ่ tarot ปัจจุบันในเกมของเราเนี่ยมีทั้งหมด สิบแปด ใบนะครับ ของเซิร์ฟเรานะ โดยจะแบ่งเป็นไพ่ tarot ซีรีส์แรก สิบห้า ใบ แล้วก็ซีรีส์ที่ สอง อีก สาม ใบฮะ โดยซีรีส์แรกเนี่ยเราหาได้จาก หาได้จาก Crossing World ปกตินะครับ ก็อยู่ใน Tarot Residual ก็แบ่ง Event Extra Reward ว่าไปของวันจันทร์กับวันพฤหัสก็ได้กลุ่มนี้ ของอังคารกับศุกร์ก็ได้กลุ่มนี้ แล้วก็พุธกับเสาร์ได้กลุ่มนี้ ส่วนวันอาทิตย์จะเป็นฟรี คุณจะได้ Extra Reward อันไหนก็ได้แล้วแต่ที่คุณจะสุ่ม ส่วนไพ่ tarot ซีรีส์ที่ สอง ปัจจุบันนี้หาได้จากอีเวนต์เดียวตอนนี้ที่มันเป็นอีเวนต์ที่อาจจะทำให้คุณเหนื่อยหน่อยก็คือ นี่ เนี่ยอีเวนต์อันเนี้ย เพราะว่าอีเวนต์อันเนี้ยจะให้ drop ไอของชิ้นนี้ Priestess Cloud ซึ่งเราสามารถเอาไปแลกในร้าน Car Reputation ได้ โดยร้าน Car Reputation จะมีไพ่ tarot ซีรีส์สองอยู่นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
無人販売機オープンだにゃ。今日のおすすめ商品を見てらっしゃいにゃ。
อ่า นี่ครับ อันนี้เลย แน่นอนว่าผมแลกทั้งหมดแล้ว เพราะว่าไพ่ tarot อันเนี้ย ความจริงอ่ะ มันจะมาตอนหอคอยใต้ดินมานะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันคือหอคอยใต้ดินเนี่ยมันจะโผล่แล้วเราจะได้ไพ่ tarot ซีรีส์ที่สองอ่ะ แต่ปัจจุบันเราหาได้จากไออีเวนต์นี้เท่านั้น ก็ ก็ไปเล่นๆถ้าเกิดอยากได้เร็วๆนะฮะ แน่นอนว่าผมจะมาพูดถึงทั้งซีรีส์แรกซีรีส์ที่สองด้วย สิบแปด ใบ โดยเราจะพูดถึงซีรีส์ซีรีส์แรกก่อน เดี๋ยวผมจะไล่ไปตามวันเลยแล้วกันวัน Extra Reward นะ ก็ของวันจันทร์กับวันพฤหัสก่อน เริ่มจากอันแรกเลยฮะ ไพ่ Magician นะ Dream of the Magician เป็นไพ่สำหรับตัวละคร เอ โอ อี นะครับ โดยจะเพิ่ม damage แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลาที่ใช้ skill โจมตีใส่เป้าหมายเนี่ย ถ้าเกิดโดนมากกว่า หนึ่งตัว damage ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ มันจะคล้ายๆ Double Side Halberd ที่พูดผมพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วนี่แหละ ก็ถ้าโดนตัวเดียวก็จะเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ โดนตัว สองตัวจะเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้ามากกว่า สาม ตัวเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิดอัพถึงเลเวลหกสิบเนี่ย มันจะ chain effect หน่อยก็คือจะเพิ่ม สอง เท่าก็คือตอนแรกก็เพิ่ม increase damage เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่เป็นค่าต่ำสุดก็เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูงสุดไอ้ที่โดน สาม ตัวขึ้นไปก็จะเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ไพ่เนี่ยเหมาะกับตัว เอ โอ อี ทุกตัวเลย แน่นอนผมใส่ให้กลอเรีย เพราะกลอเรียเป็นตัวละครที่มี skill เอ โอ อี เยอะมาก มีตั้งแต่ปาหอก ปาหอกแล้วก็ฟันดาบเป็นวงกลม ใส่ให้ซาเวียพูดเยอะแล้วตัวละคร เอ โอ อี ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเบล่าที่ผมใส่เข้าไปเพราะว่ามันมี skill เนี่ยบูมเนี่ย เอ โอ อี เยอะมาก มีทั้งไอ มีทั้งไอเซอุกกาบาตเอยแล้วก็มีกำแพงไฟอีกเป็น เอ โอ อี หมดเลยฮะเลยเหมาะกับไพ่ใบนี้มากๆ ต่อไปใบที่สอง Hermit นะไพ่ Silence of the Hermit เนี่ยก็จะลด damage ที่ตัวเองได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพถึงเลเวลหกสิบเนี่ยจะเพิ่มการลด damage ไปอีกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือรวมกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแน่นอนว่าเหมาะกับตัวตัวแทงทุกตัว แน่นอนผมใส่ให้ไมท่านะ อันนี้ก็เบเบเบไม่มีอะไรมาก ต่อไปไพ่เนี่ย Course of Fortune นี่คือไพ่ที่อาจจะทำให้คนอีหยังวัดสุดแต่เพราะว่าเป็นไพ่ที่เราไม่รู้ว่าสรุปว่าไอ้นี่คืออะไรกันแน่ ก็ก่อนอื่นเลยคือทุกๆครั้งที่เริ่มที่เริ่ม turn นะ มันจะได้มันจะสุ่ม buff หนึ่ง buff ขึ้นมาจาก Wheel of Fortune คำถามคือไอ้ buff Wheel of Fortune นี่มันคืออะไรนะ ก็ผมไปเช็คมาให้แล้วมีหกอันนะ ก็อย่างแรกเลยคือ มันจะเป็น buff แบบที่ไม่มีอะไรเลย ก็คือขึ้นว่าเป็น buff เฉยๆแต่ว่าไม่มีผลอะไรทั้งนั้นนะ จะขึ้นมาทำไม อย่างที่สองคือเมื่อสิ้นเมื่อเมื่อสิ้นสุด turn เนี่ย มันจะ heal ตัวละครทุกตัวที่อยู่รอบๆสองช่องของตัวละครที่ถือ Wheel of Fortune นะครับ ก็ไอที่มันชูมือขึ้นแล้วก็ heal นั่นแหละ โดยโดยโดยความแรงของการ heal เนี่ยก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทบวกกับพลังโจมตีกายภาพนะ แล้วก็ buff อันที่สามจะเป็นลดความเสียหายที่ได้รับ buff อันที่สี่จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน แล้วก็จะฟื้นฟูฟื้นฟูแต้ม skill ด้วยหลังจากจบ turn buff อันที่ห้าคือระเบิดนะไอ้ที่มันชูมือขึ้นแล้วก็มีระเบิดทำ damage รอบๆตัวอันนั้นแหละ มันเป็นความถ้าตัวเลข damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทบวกพลังโจมตีกายภาพนะครับ ซึ่งไอ้ระเบิดเนี่ยงามหน้ามากเลยนะไอ้ระเบิดเนี่ยคือตอนที่จะให้ระเบิดตอนที่อยู่ใกล้ๆมอนเนี่ยไม่เคยระเบิดเลยแต่พอตัวเองอยู่ใกล้ๆทางเนี่ยมันไม่รู้เป็นบ้าอะไรเลยคือชอบระเบิดตลอดเลยไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ทำเพื่อ แล้วก็อันสุดท้ายคือเพิ่มความเสียหายที่เกิดขึ้น ก็สุ่มหกอันเนี่ยแหละฮะเดี๋ยวผมแปะรูปเดี๋ยวผมแปะรูปรวม buff ไปด้วยอันหนึ่งเพื่อให้ดูง่ายๆฮะ Course of Fortune เนี่ยก็ปิดเท่านี้แหละฮะก็คือพอเริ่ม turn เนี่ยมันก็จะสุ่ม buff มาหนึ่งอย่าง ถ้าเกิดอัพถึงเลเวลหกสิบเนี่ยก็มันจะสุ่ม buff เพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือปกติมาสุ่มหนึ่งอย่างใช่ปะอันนี้ก็จะเป็นสุ่มสองอย่างใน turn หนึ่งก็สุ่มสองจากหกนั่นแหละถ้าเกิดไม่ได้ซ้ำมันก็จะบวกบวกเวลาไปเรื่อยๆฮะทำให้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ เป็นไพ่สิ้นคิดนั่นแหละคือเอาตัวผมใส่ให้เพราะผมไม่รู้จะให้ใส่อะไรเลยนะ แต่มันจะมีตัวละครบางจำพวกที่เหมาะกับ Course of Fortune อยู่ก็คือไอตัวละครอย่างเช่นของปาเปาอะเพราะว่าตัวละครปาเปาส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบใช้เกี่ยวกับ buff ทั้งนั้นนะอย่างเช่น ดี วาย Grace เนี่ยถ้าเกิดยิ่ง buff เยอะเนี่ยมันจะยิ่งตีแรงฮะเพราะจะได้บอกกับ Course of Fortune ที่สุ่ม buff ได้แบบหกอันเนี่ยสุ่มไปเลยหกอัน ต่อไปไพ่ ไพ่อันหนึ่งที่ไม่ได้ช่วยในการต่อสู้เลย แต่อาจจะช่วยในเรื่อง mobility หน่อยก็คือเนี่ยไพ่ไพ่ The Chariot March of the Chariot เนี่ยคือถ้าเกิด เอฟเฟกต์แรกคือถ้าเกิดคุณอยู่เฉยๆก็คือกด stand by ไม่ได้ต่อสู้อะไรนะครับ จะได้ buff buff เพิ่มช่องเดินหนึ่งช่อง ถ้าเกิดอัพถึงเลเวลหกสิบเนี่ยมันจะเปลี่ยนเปลี่ยน buff เป็นเพิ่มช่องเดินสองช่องฮะแน่นอนผมใส่ให้ตัวละครประเภท <laughs> ประเภทที่ต้อง hit and run ทั้งหลายก็แก๊งปลาขวดที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้นะฮะ ใส่ไปเลย March of the Chariot ผมใส่ทุกตัวเลยเอาจริงๆ ผมใส่ทุกตัวของแก๊งปลาขวดเลยไอ้พวกอยู่ไหนมา เนี่ย <laughs> ใส่ Chariot ไปคือ Chariot เนี่ยแค่ skill level หนึ่งอ่ะมันก็โอเคแล้วแหละ ไม่จำเป็นต้องเพิ่มสองช่องก็ได้ เพราะฉะนั้นใส่ใส่ไปฮะ ต่อไปไพ่ใบสุดท้ายของ Extra Reward ของวันจันทร์กับวันพฤหัสก็คือไพ่ Tower ฮะไพ่ Destruction of Tower โอ้อันนี้เวลอ๋อถอดไพ่เอสได้ คือไอ้ไพ่ใบเนี้ยอย่างแรกเลยเอฟเฟกต์ตั้งต้นมันก็คือถ้าเกิดทำความเสียหายนอก turn เนี่ย damage จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันจะเหมือนไอ้ธนูอีเลียนอันนี้อีเลียน Combat Bow นี่แหละฮะ แล้วพออัพถึงเลเวลหกสิบมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมาก็คือ damage ที่ทำได้เนี่ยจะดูจะดูดเลือดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะดูดดูดเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก damage ที่ทำได้ใช้คำนี้ดีกว่า ก็ไพ่ใบนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับตัวละครที่เน้นโจมตีนอก turn นะอย่างเช่นเอ็ดด้าเอ็ดด้ามีไอ trait ของเอ็ดด้าเนี่ยจะมี assisting attack ก็คือโจมตีนอก turn นะ นอกจากนั้นก็จะเหมาะกับตัวละครประเภทนักธนูทั้งหลายที่จะมี skill alert อย่างเช่นฟาฟาคอนเนี่ยก็จะมี skill alert พวกเนี้ยก็ใช้กับไพ่ The Tower ได้ฮะอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากเลยคือโมโม่อะแต่ผมไม่มีโมโม่นะ ก็นี่คือทั้งหมดของวันจันทร์กับวันพฤหัสนะ โอเคครับ ต่อไปมาขอ Extra Reward ของวันอังคารกับวันศุกร์บ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นผมเปิดประเด็นด้วยไพ่ใบนี้แล้วกัน ไพ่ Mercy of the High Priestess ครับ Mercy of the High Priestess เนี่ยจะเพิ่มการ heal effect ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือก็คือตัวละครที่ใส่ไพ่ใบนี้จะ heal แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นเลเวลหกสิบเนี่ย คุณจะได้เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมาเป็นเพิ่มการ heal อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือรวมกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดเป้าหมายเนี่ย เป้าหมายที่โดน heal เนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ในสถานะ dying หรือก็คือเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ การ heal เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์รวมเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิด heal ตัวที่เลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้เป็นเงื่อนไขนั้นก็จะเป็นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ ขออภัยต้องใช้รูปนะเพราะว่าผมไม่มีไพ่ใบนี้ <laughs> อันนี้จริงจังผมไม่เคยสุ่มได้ไพ่ใบนี้เลยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เปิดเกมมา วันแรกอะ่ะคือมันได้แหละแต่มันไม่ได้อันที่ดีอะ่ะก็เลยโยนทิ้งไปหมดแล้ว ต่อไปจะเป็น ต่อไปจะเป็นไพ่อันนี้ Ray of the Sun นะ Ray of the Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ถ้าเกิดโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ injure หรือก็คือเลือดน้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จะทำการไม่สนพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดอัพถึงเลเวลหกสิบ ก็จะบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์รวมเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ไพ่ใบนี้เหมาะกับตัว damage ตัว damage ทุกตัว ความจริงไพ่ใบนี้เป็นไพ่สำหรับตัว damage ที่เกิดถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าจะใส่ให้อะไรก็ใส่ไปเถอะเพราะว่า มันจะมีไพ่อีกอันหนึ่งที่เงื่อนไขก็จะเป็นเลือดเหมือนกันนะ แต่ว่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้ใส่ให้ใครก็ได้ ถ้าเป็นตัว damage โอเคหมดนะ ต่อไปก็จะเป็น ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ Desire for Temperance Desire for Desire for Temperance เนี่ยเป็นไพ่สำหรับเสกโล่นะ ก็คือคนที่ใส่ไพ่แบบนี้จะเสกโล่ โล่กายภาพตั้งแต่ต้น turn การต่อสู้เลย โดยความหนาของโล่เนี่ยจะเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพบวกพลังโจมตีเวทนะครับ ก็อันนี้เป็นไพ่สำหรับตัวละครสายแท้งประเภทหนึ่งนั่นแหละ ก็คือสำหรับตัวละครที่มีโล่ติดตัวเนี่ย สามารถใช้ไพ่ใบนี้ได้สบายเลย เพราะว่าโล่เนี่ยต่อให้ตัวละครนั้นเสกโล่เนี่ยโล่มันก็จะทับถมกันไปเรื่อยๆทำให้โล่มันหนาขึ้นเรื่อยๆอะ ถ้าเกิดอัพถึงเลเวลหกสิบเนี่ยก็จะลด damage ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดตัวละครนั้นมีโล่อยู่ทำให้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เฉพาะทางอย่างหนึ่งสำหรับตัวละครที่มีโล่ครับ ก็ จะมีลุงทีดอนเนี่ยแหละที่โล่โล่หนามาก แล้วก็จะมี ไอ้พวกแก๊งปับ ไอ้พวกเนี่ยปะเปากาดที่หนาพอกันอันนี้ผมไม่ได้ใส่นะ หรือจะเป็นตัวละครที่เสกโล่ก็ได้อย่างเช่น ซิโมนาซิโมนาเป็นตัวละครที่เสกโล่โล่กายภาพได้จาก skill เนี่ยไอซ์ไอซ์เมคอาร์เมอร์เนี่ย ทำให้เสกโล่กายภาพได้ทำให้ใช้คู่กับไอ้ Temperance ได้เหมือนดีเหมือนกันนะ ต่อไปก็ อันนั้น อ่ะอันนี้ Verdict of Justice ผมว่าอันเนี้ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดแล้วของตัว damage แบบรอบครอบจักรวาลนะคือ มันเพิ่ม crit rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดคุณอัพถึงเลเวลหกสิบ มันจะเพิ่ม crit damage อีกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นี่เป็นไพ่ที่ดีดีมากสำหรับตัวละคร damage ทุกตัวเลย เพราะว่าการเพิ่ม crit เนี่ยมันดีมากอยู่แล้ว แน่นอนผมใส่ให้ตัว damage นะอย่างเช่นนางเกาที่ต้องการ crit เยอะๆ จะได้ใช้คู่กับไอ ไอ Starlet Crossbow ดีๆด้วย ต่อไปอันสุดท้ายจะเป็นของ นี่เนี่ย Redemption of the Judgment ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่จะลบ buff ของศัตรูทุกครั้งทุกๆทุกๆจบ turn นะ ก็คือถ้าสมมุติศัตรูมี buff ติดตัวอยู่ใช่ป่ะไอเนี่ยพอถ้าเกิดตัวละครตัวเนี้ยไปอยู่ใกล้ๆไปอยู่ใกล้ๆศัตรูในระยะสองช่องเนี่ย มันก็จะลบ buff ไปได้สองอันนะ ถ้าเกิดอัพถึงเลเวลหกสิบแล้วก็ความสามารถก็จะเปลี่ยนเป็นกลายเป็นว่า พอเริ่มพอจบการต่อสู้เอ้ยพอจบ turn ใช่ป่ะมันก็จะลบ ลบ buff ของศัตรูไปสอง buff แล้วเสร็จมันจะสุ่มนะตัวละครหนึ่งตัวที่อยู่ในระยะสองช่องรอบตัวคนที่คนที่อยู่คนที่ถือไพ่ใบเนี้ยจะได้รับสถานะ Judgment นะ Judgment ก็คือ ทำให้ damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะมันจะคล้ายๆ vulnerability นั่นแหละแต่ว่าจะเป็นคนละชนิดกันนะก็ถือเป็นไพ่ที่สนับสนุนได้ดีมากนี่เป็นไพ่สนับสนุนที่ดีมากเหมาะกับตัวละครที่จำเป็นจะต้อง ออกคือ ไอ้ไพ่ใบเนี้ยจะดีสุดก็คือกับตัวละครที่จะต้องเข้าไปชิดตัวบอสเพื่อจะลบ buff บอสนะฮะ อย่างเช่นบอสอาวุธบอสอาวุธตัวที่สามที่จะมี buff เยอะๆเนี่ยก็ เอาตัวละครที่ถือไพ่ใบเนี้ยไปอยู่ใกล้ๆเลยมันจะลบ buff ให้ฮะ อันนี้ก็ความสามารถครอบจักรวาลเหมือนกัน คือตัวมันก็อยู่กับว่าตอนนั้นคุณสู้กับตัวอะไร แล้วตัวไหนมันควรจะเข้าไปประชิดมอนนะ อารมณ์ประมาณนั้นแหละ อย่างของผมใส่เอาลอกาเพราะว่าตัวนี้คอตัวนี้คือตัวแบกบอสผม ต่อไปจะเป็นของ Extra Reward วันสุดท้ายนะครับ ก็คือวันพุธกับวันเสาร์นะครับ โดยเราจะเริ่ม โดยเราจะเริ่มจาก เริ่มจากอันนี้ก่อนนะ Gibbous Gibbous Moon เอ่อ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับ Gibbous Moon เนี่ยเป็นไพ่ที่ถ้าเกิดเราอยู่ในสถานะ injure หรือก็คือเลือดน้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะทำให้ทุกทุกๆจบ turn เนี่ยไอ้ไพ่ใบนี้จะฟื้นเลือดให้เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณอัพถึงเลเวลหกสิบ แล้วได้เอฟเฟกต์เพิ่มก็จะ ก็จะกลายเป็นว่าตอนที่อยู่ในสถานะ injure เนี่ย การ healing ที่ได้จะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือจะมีคือคนอื่นจะ heal ตัวนี้ละครตัวนี้แรงขึ้นนั่นแหละ แล้วก็ถ้าเกิด อยู่ในสถานะ dying หรือก็คือเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยเอาตรงๆนะคือมันเป็นไพ่ที่ หามันถามว่าใครใส่ได้ไหมทุกคนมันใส่ได้หมดแหละเพราะว่ามันเพิ่มเลือดตอนที่ตัวเองเลือดลดอะนะมันใครๆก็ใส่ได้แหละแต่ ว่าไงดีมันเป็นไพ่ที่หาคนใส่ที่ใช้ประโยชน์ได้สูงสุดยากจริงๆคือมัน คือการเพิ่มเลือดเราทำได้อย่างอื่นได้อะเราสามารถใช้ตัวอื่นตัวฮิวได้คือจะว่าไงดีไอ้ไพ่ใบนี้มัน หาสถานการณ์ใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ ต่อไปไพ่ The Devil Temptation of the Devil อันนี้เป็นไพ่ที่ ใช้นิยามนี้ดีกว่าว่าคือตอนต้น turn ตอนต้นเกมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไพ่ที่ไม่มีประโยชน์แต่ว่าพอถึงช่วงกลางเกมจนถึงท้ายท้ายเกมเนี่ยจะเริ่มมีประโยชน์แล้วความสามารถของ The Devil อันนี้ก็คือ ทุกครั้งที่มีตัวอะไรตายสักตัวหนึ่งไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวฝั่งเรานะฝั่งศัตรูฝั่งเราแล้วก็หรือจะเป็นเหตุการณ์ใน Spiral of Destiny เนี่ย มันจะไอ้พวกนั้นนะถ้าตายเสร็จอะมันจะเริ่มนับ stack นะโดย stack เนี่ย จะนับเป็น stack Devil stack Devil ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีกับพลังป้องกัน สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าถ้าเกิดเราอยากให้ stack Devil เต็มเนี่ยจะต้องมีตัวละครตายใน map นั้นอะอย่างน้อยสิบตัวขึ้นไปอะ ซึ่งอันเนี้ยมันถือว่าใช้ยากอยู่แต่ว่าพออัพถึงเลเวลหกสิบแล้วเอฟเฟกต์เปลี่ยนนะความสามารถก็ใช้ง่ายขึ้นมาทันทีแล้วนั่นก็คือ จากที่ตายหนึ่งตัวเพิ่มหนึ่ง stack จะกลายเป็นตายหนึ่งตัวเพิ่มสอง stack ครับเท่ากับว่า ใน map นั้นน่ะขอแค่มีตัวตัวละครตัวไหนสักตัวตายห้าตัวเนี่ยก็ทำให้ The Devil เต็ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีฮะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากในช่วงกลางเกมถึงท้ายเกมเพราะว่าช่วงนั้นน่ะมันจะมีตัวละครตายแล้วแหละไม่ว่าจะอยู่ใน arena หรืออยู่ใน พี วี พี หรืออยู่ใน อยู่ในโหมดอะไรก็ตามนะ แล้วก็อันเนี้ยเหมาะมากกับ map ประเภทที่เราต้องสู้กับลูกน้องบอสเยอะๆอย่างเช่นบอสอาวุธตัวที่สามที่เสกลูกน้องบ่อยๆอ่ะไพ่ใบนี้ก็เหมาะมากเลยนะ ในเชิงการใส่ตัวละครเนี่ยไม่มีตัวละครตัวไหนใส่ไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้แบบ แบบเทพสักคนนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคือต้องบอกว่าทุกคนใช้มันพอๆกันอะ <laughs> แต่ถ้าถามว่าตัวไหนเหมาะกับไพ่ใบนี้ก็สำหรับผมผมให้ดันทเลียนใส่นะเพราะว่า trait ของดันทเลียนเนี่ย ทุกครั้งที่ตัวละครตายตัวเองก็จะได้ เอช พี กับ Energy เพิ่มนะมันก็เลยเข้ากับ Devil พอดี แต่ถ้าถามว่าตรงๆใครใส่ได้ทุกคนใส่ได้ไหมก็ใช่ทุกคนใส่ได้ <laughs> เอาตัว heal ใส่ก็ได้นะพูดตรงๆก็คือเอามาก็คือมันเพิ่ม defense น่ะ <laughs> ก็เท่ากับมันถึกขึ้นเพิ่ม attack ด้วยก็เท่ากับมัน heal แรงขึ้น ต่อไปจะเป็นไพ่อันนี้ Elegance of the Empress อะไพ่ใบนี้เวลาเราใช้ skill ใส่พวกเราเองไม่จำเป็นต้องเป็น skill heal นะเอา skill buff อะไรพวกนี้ก็ได้ใส่พวกเราเองเนี่ยแล้วถ้าเกิดตัวละครตัวนั้นนะมันมี debuff ติดอยู่ ไม่ว่าจะเป็น infection หรือโดนลด stat อะไรก็ว่าไปเนี่ย มันจะทำการล้าง debuff อันนั้นทิ้งไปซะหนึ่ง debuff แล้วก็จะทำให้แล้วก็จะมอบ buff level หนึ่งให้เราแทนเอาง่ายคือมันเหมือนเปลี่ยน debuff อันหนึ่งให้กลายเป็น buff นั่นแหละ แล้วพออัพถึงเลเวลหกสิบเนี่ย มันจะเพิ่มจำนวน debuff ที่เปลี่ยนก็คือตอนแรกมันเปลี่ยนแค่หนึ่งใช่ป่ะแต่พออัพถึงหกสิบเนี่ยมันจะกลายเป็นสอง debuff แล้วก็เปลี่ยนเป็นสอง สอง buff แทนนะ ไพ่แบบนี้เป็นไพ่ที่ดีกับตัวละครที่จำเป็นต้องใช้ skill ใส่พวกเรา พวกเราเยอะๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัว heal ก็ได้ แน่นอนตัว heal ก็ใช้ไอ้นี้ได้แน่นอนนะ คือขอแค่เป็นตัวละครที่ต้องไล่ skill ใส่พวกเราบ่อยๆสามารถใช้ไพ่ใบนี้ได้หมดเลยเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยน debuff ให้กลายเป็น buff นะ ก็อย่างผมก็ใส่อินนาน่ากับแองเจิลไปเพราะว่าตัวละครพวก heal คือตัวละคร heal จะใช้ไพ่ใบนี้ดีกว่าชาวบ้านเพราะว่าตัวละครพวกนี้มันต้องจำจำเป็นจะต้องใส่ skill ใส่พวกเราอยู่แล้วแหละมันตัว heal อะนะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ Majesty of the Emperor Majesty of the Emperor เนี่ยจะคล้ายๆไอ Ray of the Sun นะก็คือตรงที่มันจำกัดเลือดก็คือ Ray of the Sun เนี่ยจะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อฝั่งบอสเนี่ยเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนไอ ส่วนไอ Majesty of the Emperor เนี่ยก็จะทำงานก็ต่อเมื่ออีกฝั่งบอสเนี่ยฝั่งตัวละครศัตรูที่เราสู้อยู่เนี่ยมันอยู่ในสถานะ healthy healthy ก็คือเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะทำให้ damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดอัพถึงเลเวลหกสิบก็จะเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าไพ่ใบนี้สามารถทำ damage สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูที่เลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ข้อเสียของไพ่ใบนี้ก็คือถ้าเกิดเลือดมาต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มันเลยเป็นเหมือน โคตรตรงข้ามกับไอ้ Ray of the Sun นะ Ray of the Sun เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมให้อันเนี้ยดีตอนสู้บอสเพราะว่าเราอะ เพราะว่าเราอะตอนเพราะเราตอนสู้บอสอะบอสมันเลือดเยอะอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นน่ะพอมันเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ค่อยปิดฉากบอสได้เร็วขึ้นนะ แต่ในทางกลับกันไอ้ไพ่ Majesty of the Emperor เนี่ยมันเป็นไพ่ที่เราต้องการจะปิดเกมตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะเพราะฉะนั้นผมให้ไพ่ใบนี้ดีตอนสู้กับตัวกิกกี้ทั้งหลายนะตัวพวกลูกน้องอ่ะ ก็สามารถทำ damage ได้สูงสูงสูงเลย ก็ผมให้โคใส่เพราะว่าโคเนี่ยเป็นตัวละครที่จะที่ยิ่งพอข้ามพอข้าม monster ได้หรือพอข้ามศัตรูได้เนี่ย มันก็จะออก turn ได้อีกรอบหนึ่งเนี้ยแน่นอนว่าถ้าเป็นตัวกิกกี้เนี่ยโคบางทีเนี่ยทีเดียวก็ตายแล้ว เพราะงั้นก็เลยใส่ให้ตัวนี้ไปครับ แต่ความจริงใส่อย่างอื่นก็ได้นะ ใส่ Justice ไอ้พวกนี้ก็อาจจะดีกว่า Justice มันของครอบจักรวาลของตัว damage อยู่แล้ว ต่อไปไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ Guidance of the World อะเอ่อ Guidance of the World เนี่ย ความสามารถแรกเริ่มของมันก็คือถ้าเกิดตัวละครตัวนั้นน่ะ กด stand by เฉยๆ ไม่ว่าจะเป็นเดินแล้ว stand by หรือ stand by อยู่กับที่ก็คือขอแค่จบ turn โดยที่ไม่ได้ใช้ skill อะไรเลยอะ Energy จะเพิ่มขึ้นหนึ่ง Energy คือตามปกติแล้วตัวละครทุกตัวเนี่ยเวลาจบ turn หนึ่ง turn Energy จะฟื้นหนึ่ง Energy ถ้าใส่ไพ่ The World ไปด้วยก็ถ้าเกิดทำตามเงื่อนไขก็จะเพิ่มอีกหนึ่ง Energy เป็นสอง Energy ต่อหนึ่ง turn และความสามารถสุดโกงของไพ่ใบนี้คือตอนเลเวลหกสิบ คือ ถ้าเกิดคุณทำตามเงื่อนไขนะก็คือกด stand by โดยที่ไม่ได้กดกด skill อะไรเลยอะถ้าเกิด skill ของคุณติด cooldown อยู่อะไม่ว่าจะสาม turn สี่ turn หรือสอง turn เนี่ย cooldown จะลดลงหนึ่ง turn ครับ นี่คือความโกงของไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้เหมาะมากกับตัวละครที่หิว energy หรือไม่ก็เป็นตัวละครที่มี skill cooldown เยอะๆ อย่างเช่น Candlelight อะไรพวกนี้ Candlelight เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถ support support energy ให้เพื่อนได้แต่ว่า skill เจ้าตัวติด cooldown เยอะพอสมควรนะก็เลยใช้ไพ่เนี่ยบอกอยู่ ส่วนตัวลุงก็ผมคงหาตัวอื่นนอกจากตัวตัวอื่นที่เหมาะที่จะ present ไอ้ไพ่ใบนี้ไม่ได้นอกจากอาคาเบะนะ ตัวอื่นก็ใช้ได้แหละเอาตรงๆ แต่ว่าอาคาเบะเนี่ยเหมือนถูกสร้างมาให้ยุ่งกับไพ่ใบนี้เลยเพราะว่าอาคาเบะเป็นตัวละครที่หิว energy มาก และ skill เจ้าตัว cooldown โคตรเยอะเลย อย่างเช่น skill Shadow Assassin เนี่ย มันใช้สอง Energy ในการเรียก หนึ่ง ตัว ซึ่งมันเรียกสุดสองครั้ง เพราะฉะนั้นเท่ากับใช้สี่ Energy ต่อหนึ่ง turn ครับ แล้วถ้าเกิดไอ้ Shadow Assassin ตายเนี่ย skill นี้ก็ติด cooldown ไปอีก เพราะฉะนั้นไพ่ The World เลยเหมาะกับเจ้าตัวมาก ไม่ใช่แค่ไอ้ skill นี้นะฮะ skill Squander ที่มันมี skill ให้เลือก สอง อันเนี่ยสองอันเนี่ยใช้สาม Energy ต่อหนึ่ง skill แล้วก็ skill Burning Reach ก็ใช้ใช้สาม Energy เหมือนกันแถม cooldown ห้าเนี่ย เพราะงั้น Guidance of the World เนี่ยเลยแก้ปัญหาอาคาเบะได้ถูกจุดเลยเพราะเจ้าตัวเป็นตัวละครที่หิว Energy มากและ skill cooldown ก็นานด้วย และด้วย trait ของอาคัมเบะที่ทำให้ Energy สูงสุดอะปกติของคนทุกคนเป็นห้าเนาะแต่ของอาคัมเบะจะเป็นเจ็ดก็ทำให้ยิ่งต้องการ Energy เยอะๆ นี่ยังเสริมนะเพราะยิ่งอัพดาวเพิ่มขึ้นเนี่ยกลายเป็นเก้าอะกลายเป็นเก้า Energy อะเพราะงั้นไพ่นี้ได้เหมาะกับเจ้าตัวที่สุด อ่า อันนี้คือทั้งหมดของไพ่ tarot ของ tarot ซีรีส์หนึ่งนะครับสิบห้าใบ ต่อไปเราดูถึงซีรีส์สองมากกว่าอีกสามใบที่เหลือ ต่อเปิดประเดิมด้วยโคโค่อะโคโค่ของผมเนี่ยใส่ไพ่ The Fool of The Fool Naivety ฮะ The Fool Naivety เนี่ยคือจะเพิ่ม เอช พี ไปเลยเหนาะๆ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเกิดตัวละครที่ใส่ไพ่ไปเนี่ยมี เอช พี เปอร์เซ็นต์เนี่ยมากกว่าศัตรูที่โจมตีอะ damage จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าถึง หกสิบ ก็จะเพิ่มอีก สอง เท่าก็คือกลายเป็นเพิ่ม เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม damage ตรงนี้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะไพ่ The Fool Naivety เนี่ยเป็นไพ่ที่เอาตรงๆ คือตอนนี้คนที่ใส่ได้ดีที่สุดจะเป็นโคโค่เพราะว่า โคโค่เป็นตัวละครที่ต้องการ เอช พี เพราะว่า skill heal ของเจ้าตัวเนี่ยต้องการ H มันแรงตาม เอช พี ตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้นโคโค่เลยใส่ไพ่ใบนี้ได้เหมาะสุดเลย เพราะว่ามันเพิ่ม เอช พี ตรงๆเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนตัวอื่นพูดตรงๆตอนนี้ผมนึกภาพตัวอื่นใส่ไม่ได้เลย เพราะว่าไอ้การเพิ่ม damage เนี่ยมันก็มันก็ดีแหละเอาตรงๆ แต่ว่าเรามีไพ่ใบอื่นที่มันเพิ่ม damage ได้ดีกว่าเนี้ยคือเนี่ยเรามี Justice ที่เพิ่ม cri อันนี้ตรงไปตรงมากว่าเยอะเลย ไหนจะเป็นไพ่ Devil ที่บวก Attack ไปตรงๆเลยที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ถ้าเกิดทำตามเงื่อนไข หรือ Majesty of the Emperor มี Magician มี Ray of the Sun เนี่ยมันมีมันมีอะไรตั้งหลายอย่างให้ใช้อะมันเลยทำให้ไพ่แบบนี้มันดูมันดูไม่ค่อยมีคนใช้ได้สักเท่าไหร่ คือต้องบอกว่าใช้ได้ไม่เต็มที่มากกว่า แต่อย่างว่าแหละมันเพิ่ม เอช พี เพราะฉะนั้นถ้าตัวละครตัวไหนต้องใช้ เอช พี ก็ไพ่ใบนี้ก็เหมาะอยู่ฮะ ในอนาคตอาจจะมีตัวละครประเภทที่แบบ ถ้าประเภทที่แบบทำ damage ตาม เอช พี ตัวเองอะไรพวกนี้ก็ได้ แต่ว่านั่นไม่รู้นะครับผมพูดเฉยๆนะลอยๆ เพราะผมไม่ได้ผมไม่ได้คนในเซิร์ฟใน ผมไม่ได้รู้อะไรเลย อ่ะ อันนี้คือ The Fool Naivety ฮะต่อไป ต่อไปไพ่ใบนี้ Hierophant Law Hierophant Law เนี่ยเป็นไพ่ที่แปลกๆ ตรงที่ว่าความสามารถอันตั้งต้นกับความสามารถตอน หกสิบเนี่ยมันมันมันเหมือนคนละคนละไพ่กันเลย ความสามารถตั้งต้นนะก็คือตัวละครที่ใส่ไพ่ใบนี้ เอ โอ อี จะโดน damage ลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะมันจะคล้ายไพ่ The Hermit แต่ The Hermit เนี่ยมันจะลด damage ทุกอันไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่านี่เฉพาะทางเลยไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะนะ ในส่วนเวล หกสิบ นะครับ ตัวละครที่ใส่ไพ่ใบเนี้ยเวลาทำ single single target attack ก็คือโจมตีศัตรูแบบเป้าเดียวอะ damage จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และถ้าเกิดตัวละครที่ใส่ไพ่ใบเนี้ย heal แบบเป้าหมายเดียว single target healing อะ heal เป้าหมายเดียวอะจะ heal แรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ มันเป็นไพ่ที่แปลกๆตรงที่ว่าไอเนี่ยลด damage ไอนี่เพิ่ม damage อันนี้เพิ่ม heal สรุปนี่มันไพ่ให้ใครกันแน่ คือจนถึงตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่ามัน คือมันเหมือนให้เราเลือกมากกว่าว่าจะใช้ครึ่งไหนอะจะใช้ครึ่งบนหรือใช้ครึ่งล่างอะเพราะว่าตัวละครที่ตีแรงๆและ heal ได้เนี่ยมันไม่ค่อยมีนะฮะความจริงต้องบอกไม่มีเลยมากกว่า คือจะให้แบบ <laughs> เอาใส่ให้เอ่อแบบเบลล่าอย่างเงี้ยเบลล่าหรือว่า rank สิบสองที่ heal ได้อย่างนี้เหรอก็ไม่ใช่ปะนั่นแหละ ผมนึกภาพตัวละครที่ใส่ได้มีแค่สองตัวเท่านั้นนะคือเอ่อก็คือ Candlelight ที่มี skill เนี่ย Light of Judgment โจมตีเป้าหมายเดียวเช็ค แล้วก็หลังจากโจมตีเสร็จก็จะ heal ตัวละครที่มีเลือดต่ำสุดเออเช็ค ใช้ไพ่ไอ้นี้ได้ กับอีกตัวหนึ่งคือ Lash Lash เป็นตัวละครที่มี skill heal เหมือนกัน นี่ heal target แล้วก็เจ้าตัวมี skill โจมตี skill โจมตีเดี่ยวของเจ้าตัวมันติด piercing แน่มันก็เลยแรงได้อยู่ มันก็ใช้ความสามารถของ Hierophant Law ได้อยู่ แต่นั่นแหละ มัน <laughs> เป็นไพ่ที่แปลกๆดีอะคือไม่มี คือมันจะต้องเป็นตัวละครยังไงนะที่ที่แบบโจมตีเป้าหมายเดี่ยวแรงๆแล้วก็ heal เป้าหมายเดี่ยวแรงๆเนี่ย <laughs> มันจะไปต้องมันจะต้องเป็นตัวละครแบบไหนกันนะ โอเค ส่วนไพ่ใบสุดท้ายไพ่ใบนี้ผมต้องเปิดนะ เพราะผมไม่ผมไม่คิดให้ใครใส่เลยตอนนี้ อ่าไพ่ Sword of Strength นะ Sword of Strength เนี่ยเป็นไพ่ที่ จะว่าดีก็ดี จะว่าแย่ก็แย่ เพราะว่าเป็นทำไมเป็นอย่างนั้น คืออย่างแรกนะ ต้องพูดก่อนว่า Sword of Strength เนี่ยจะทำงาน จะทำงานกับสิ่งนี้คือระบบสีไอสีแพ้ทางชนะทางเนี่ย คือตามปกติแล้วเนี่ย เวลาเราเอาสีชนะทางอย่างเช่นสีเขียวตี Seeker Defender ตี Seeker มันจะแรงขึ้นใช่ปะ damage ที่ Defender ตี Seeker จะแรงขึ้น และในทางกลับกันเวลา Seeker ตี Defender Defender ก็โดน damage น้อยลงด้วย มันเป็นการชนะทางแพ้ทางกันนะนะ ซึ่งไพ่ใบนี้จะทำให้ จะทำให้การแพ้ทางชนะทางมันลดลงก็คืออย่างเช่น สมมุติตัวละครนี้คือ Suppression นะเป็นสีเขียวใช่ปะความสามารถแรกคือถ้าสมมุติตัวละครที่ชนะทางหรือก็คือสีแดงตอนเนี้ยตี Suppression ตีตี Suppression มาเนี่ย ตามปกติแล้วอ่ะมันจะโดน damage ไปเยอะเยอะๆใช่ปะแต่อันเนี้ยไพ่ใบนี้จะลดลงเลยให้ให้ลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์นะ ใช่ลด damage ที่ตัวเองได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดตัวสีแดงตีสีเขียว และถ้าเกิดตัวละครตัวเนี้ยโจมตีใส่สีแดงหรือคือตอนนี้เป็น Suppression นะมันโจมตีสีแดงใช่ปะก็จะ ignore พลังป้องกันของอีกฝ่ายไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เอาง่ายๆคือมันเป็นไพ่ที่ทำให้ตัวละครตัวละครที่สีแพ้ทางเนี่ยชนะทางไม่ใช่ชนะทางต้องบอกว่าลดความลดความแพ้ทางระหว่างสีสีเนี่ยเรียกอย่างนั้นก็ได้ฮะถ้าเอาไปใส่ให้สีสีฟ้า Seeker เนี่ย Seeker ก็จะโดน damage จากไอ้ Defender น้อยลง แล้วก็จะทำ damage ใส่ Defender หนักขึ้น ถ้าใส่ไพ่ Sword of Strength เข้าไป แล้วก็ทำงานกันอย่างนี้นะครับ ส่วนความสามารถส่วนความสามารถของเลเวลหกสิบก็คือจะเพิ่มจะเพิ่มจะเพิ่มตัวเลขเข้าไปอีกฮะก็คือจากอันเนี้ยลด damage สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ปะก็จะกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็ ignore defense ฝั่งตรงข้าม สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะรวมเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับไพ่อันเนี้ยตรงๆผมให้กึ่งๆนะระหว่างดีกับไม่ดีคือที่ดีคือมันลดความต่างแพ้ทางชนะทางเนี่ยใช่แต่ประเด็นคือเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราก็คงไม่เอาตัวละครสีเขียวไปตีสีแดงอยู่แล้วแหละถ้ามันไม่จำเป็นเนี่ยถ้าเอาตามว่ากันตามตรงอะไพ่ of Sword of Strength เนี่ยใส่ให้ใครก็ได้แหละเพราะว่ามันเป็นไพ่ที่เหมือนลดความต่างระหว่างสีความความชนะทางสีสีแพ้ทางสีนั่นนะแต่ถ้าจะมีตัวละครตัวไหนที่ไม่ควรใส่ก็คือ <laughs> ตัวละครสีเหลืองก็คือ Watcher เพราะ Watcher ไม่มีแพ้ทางอะไรเลย เพราะฉะนั้น Watcher ไม่ควรใส่ <laughs> ไม่ควรใส่ไพ่ Sword of Strength ด้วยเหตุผลอะไรทั้งนั้นนะเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์เลย ถ้าเป็นสีอื่นใส่ก็ใครใส่ก็ได้ตามสบาย ความจริงอ่ะผมคิดว่าตัวละครที่ใส่ไพ่ Sword of Strength ได้ดีที่สุดอ่ะคือตัวละครสีม่วงนะคือ Destroy คือไอ้แก๊ง Destroyer เนี่ยเพราะว่า Destroyer อ่ะมันแพ้ทางแค่มันแพ้ทางแค่ Watcher ตัวเดียว แล้วตามปกแล้วไอ้ Destroyer เนี่ยมัน stat เยอะกว่าไอ้พวกแก๊งสามตัวนี้อยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดเราทำให้ตัวละครสีม่วงตัวเนี้ยสามารถต้านไอ้พวก Watcher ได้เนี่ยมันจะกลายเป็นการแก้แก้ทางแก้ทางตารางเนี่ยทำให้เจ้าตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่สามารถสู้กับตัวละครทุกสีได้เลย อาจจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่านั่นแหละ อย่าไปคาดหวังเยอะ อันนี้เป็นแนวทางคร่าวๆนะสำหรับผมคือ พอพูดตรงๆอ่ะ ไอ้การชนะทางสีแพ้ทางสีมากขึ้นเนี่ยมันใช้ได้ผลนะถ้าเกิดเราสู้กับสีนั้นน่ะใช่ปะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มันเลยเป็นไพ่ที่แบบ ต้องดูสถานการณ์ต้องดูทั้งแมปแล้วก็ต้องดูด้วยว่าจะจะเล่นสู้กับตัวอะไรครับแต่ว่าเอาตรงๆปะก็เอาสีที่ชนะทางชนะมาไปเถอะ <laughs> แล้วแล้วเวลาเจอศัตรูที่แพ้ทางสีก็ไม่ต้องเอาตัวละครไปยุ่งกับมันก็จบแล้วปะมันเลยเป็นไพ่ที่ผมให้กึ่งกลางอ่ะแต่ว่าดีก็ดี จะว่าแย่ก็ไม่เชิง อืมก็ประมาณนี้ครับก็คลิปนี้ก็จบไปกับไพ่ tarot ทั้งหมดนะฮะสิบแปดใบถ้วน ส่วน trinket อันนี้ผม คือผมมีมีคนคอมเมนต์มาแหละว่าอยากได้ trinket ด้วย เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่า trinket มันเยอะมากแล้วผมเนี่ยมีแต่อันซ้ำๆอ่ะของของไม่มีเลยเดี๋ยวผมดูให้ว่า เดี๋ยวผมดูให้ว่ามีกี่อันแล้วก็อาจจะทำอีกทีนึงนะแต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน โอเคครับ ทั้งหมดของคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ